เดอะสปีดสามหาดอ่าวไทยที่ไหนน่าไปกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า โรงแรมเคียงหาดหัวหินนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาท รวมอาหารเช้านะครับ เข้ามาก็มีตู้เซฟนะครับ มีรองเท้าแตะให้ ด้านนี้ก็มีกระจกนะครับ มีที่ชั่งน้ำหนักให้ด้วยนะครับ ข้างหน้าก็มีทีวีประมาณ สามสิบสอง นิ้ว มีน้ำดื่มให้สองขวด มีชากาแฟนะครับ อันนี้ก็มีระเบียงนั่งได้นะครับ เป็นเตียงนอนเตียงคู่นะครับ ข้างบนมีโคมไฟ มีแอร์เรียบร้อยครับ มาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็มีโถชักโครก มีฝักบัว มี rain shower นะครับ มีแก้ว มีผ้าเช็ดตัว ก็มีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ มีร่ม มีไม้แขวนเสื้อ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นเก้าอี้ มีราวตากผ้าให้เรียบร้อย มองไปไกลๆก็มีสระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลด้วยครับ วันนี้เด็กๆอยู่ที่หัวหินกัน แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนไปไหนเนี่ย เดินไปเล่นทะเลกันแล้วนะครับ ตอนเย็นๆ วันนี้วันที่หกธันวาคมสองห้าหกห้า เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้อยู่ที่ชายหาดหัวหินพาเด็กๆมาเล่นน้ำกัน ดูนะครับ เด็กๆเล่นน้ำสนุกกันมากเลย วินวินลงทะเลไปแล้ว บูมบูม บูมบูมขุดปูอยู่ แชมเปี้ยนก็หาปูอยู่ มาก็ถ่ายรูปให้เด็กๆอยู่ เด็กๆชอบขุดปูกันมากเลย นี่นะครับ วันนี้อยู่ที่หัวหินสนุกกันมากเลย ตอนนี้มีม้ามาด้วยนะครับ ม้าตัวโตด้วย สนุกไหมสนุกไหม โอเค ขับลงไปเลยขับลงไปเลย แชมเปี้ยนเล่นอะไรแชมเปี้ยนเล่นอะไรครับ เย่ก่อนเย่ก่อนสนุกไหมเย่เย่ บูมบูม สนุกไหมสนุกไหม ระวังรถหายนะ ครับ ขับรถในทะเลเลยนั่นน่ะ โอ้ <laughs> ขับรถลงทะเลไปแล้วขึ้นมาเลยขับขึ้นมาเลย โอ้สุดยอดเลย ขับขึ้นทะเล ยังสนุกไหม เบี้ยหนีไปไหนเบี้ยหนีไปไหนลงเลยลงเลย ครับ ทิ้งขยะเหรออย่าทิ้งขยะเก็บขยะด้วย เฮ้ยวันนี้นะครับ พระจันทร์ขึ้นแล้ว เด็กสนุกกันมากเลย <laughs> นี่ครับทะเลหัวหินวันนี้ คลื่นค่อนข้างแรงนะครับ น้ำก็ขุ่นเล็กน้อยนะครับ น้ำเค็มไหมน้ำเค็มไหม เดี๋ยวปูแล้วปูปูปู เจะเพี้ยนสนุกไหมครับ สนุกครับ มีลงมาลึกมากนะครับตอนนี้ ลงมาไกลนะครับแต่น้ำไม่ลึก มีฝรั่งมาเตะบอลด้วย <laughs> มีฝรั่งพาเด็กๆมาขุดปูด้วยครับ ตอนนี้พระจันทร์ ก็สวยงามนะครับตอนเย็นๆลมพัดเย็นสบายภูมิภูมิหาอะไรครับ ได้กี่ตัวได้ดูสิ โอ้ยเป็นชาวประมงเลยวันนี้หาปูหาปลา เออเดินหน้ากัน หาปูน่าดูเลย ได้เยอะไหมนะ สนุกไหมครับ สนุกมากไหม
เดี๋ยวเล่นสระว่ายน้ำกันดีกว่า
ไปเล่นน้ำมาดีกว่าอีกเหรอ ไปเลยเดี๋ยวไปสระว่ายน้ำต่อเลย มืดแล้วนะ
บายบายปู
มืดแล้วนะ กลับกันหรือยัง พระจันทร์ขึ้นแล้วนะ บูมบูม วินวิน ไปสระว่ายน้ำไหมครับไปต่อสระว่ายน้ำดีกว่าไปมืดแล้วครับ ตอนนี้มาสระว่ายน้ำนะครับ หลังจากเล่นน้ำที่หาดเสร็จแล้ว ก็มาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกัน ไปเลย อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน มานี่นี่อาบน้ำตรงนี้มาเร็ว
ทำไมนี่ อะไรอ่ะ สระได้ไหม
ล้างตัวก่อนอาบน้ำกันนะครับ <laughs> วันนี้วันที่เจ็ด เดือนธันวาคมสองห้าหกห้า ตื่นเช้าที่ชายหาดหัวหินนะครับเวลาประมาณหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ เด็กๆตื่นเช้ามาเล่นน้ำกันแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นจากฟ้าทางด้านทิศตะวันออก ชายหาดหัวหินวันนี้มีนกนางนวลบินด้วย บินลงมาเล่นน้ำแล้วคลื่นค่อนข้างแรงนิดหนึ่งเช้านี้ น้ำก็ไม่ค่อยสะอาดก็เพราะว่าเป็นหน้ามรสุมแต่ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ทางด้านนี้มีฝรั่งมาเดินออกกำลังกายมีพระมาบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะครับ มีเรืออนาคอนด้าหนึ่งลำมีลุงมาเติมน้ำให้ล้างเท้าด้วยครับ อันนี้คลื่นแรงดีมากเลย วินวินอยากเล่นน้ำแต่เช้าเลย พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว ลงไปเลยลงไปเลยลงไป พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว แต่ก็โดนเมฆบังนิดหน่อย เป็นภาพที่สวยงามมากเลย ทรายสีเทาๆนะครับ เช้ามีพระมาบิณฑบาตด้วยครับ ที่ชายหาดหัวหิน มีเจ้าตูบมาเป็นเพื่อนหนึ่งตัว เจ้าตูบมาเป็นเด็กวัด เจเว่นขำเจเว่นขำ ไปแปดโมงแล้วมากินข้าวกัน อาหารเช้านะครับ มีน้ำผลไม้ กาแฟ ขีบซาลาเปา เฟรชมิล ผักสดสลัด มีข้าวผัด ประมาณนี้ครับ ข้าวต้มหมู สุขกายสบายใจเมื่อได้ไปเที่ยวทะเล ปกติชายหาดหัวหินน้ำทะเลจะใสชายหาดน่าเล่นมากนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวหัวหินแล้วเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ